ใครไม่เหนื่อยบ้างเหรอถ้าเป็นเรานะใครนะเราว่ารีบไปผุดไปเกิดสบายกว่าเยอะอย่ามาเป็นทาสคนขี้ขอเลยและไข่จะบาปนะถ้าขืนอยู่ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมไข่จะลดคนพึ่งตนเองให้หันไปพึ่งบนบานศาลกล่าว ขอโชคขอลาภไข่จะเพาะเชื้อคนขี้ขอให้เกิดขึ้นในสังคมไทยมากๆเดี๋ยวก็จะขอไข่เสร็จขอรัฐบาลขอนู่นขอนี่ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอนนั้นใครอย่าทำอะไรสวนทางกับคำสอนเพราะใครเป็นเด็กวัดใครต้องทำตามพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่ได้ไปขัดคอขัดขวางใครเพียงแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้น ลองมาทำอย่างนี้สักหน่อยได้ไหมเช่นบนนะแก้บนนะจุดประทัดเนี่ยเสียหายแน่นอนเผาเงินเปล่าๆเผาบรรยากาศเผาสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเอาไข่ต้มนะ คนก็ได้กินอิ่ม ชุดเดือดเสือนาลี เครื่องกีฬา เด็กก็เนี่ยอย่างน้อยนะไข่ตอนนี้คนชราทำท่าจะไม่ค่อยได้เงิน ไข่ก็ช่วยเขาหน่อยที
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้เรามาทำสังฆทานครับแล้วก็สังฆทานแทนท่านนะฮะที่ท่านฝากมาทำสังฆทานวันนี้มีทั้งหมด11ชุดเลยครับหลวงพ่อ
โอ้เยอะเลย
นะก่อนอื่นกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณกันครับ
เจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อครับ ขอพูดสโลแกนเดิมหน่อยนะฮะ สนทนาการบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรมคือรายการกัลยาโณโอเคนะครับ แต่วันนี้ อาจจะเลี้ยวออกการเมืองไปหน่อยหนึ่งไปคุยเรื่องที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองคุยไปแล้วหนึ่งเทปไม่พอครับหลวงพ่ออยากจะถามหลวงพ่ออีกรอบหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ไข่ครับหลวงพ่อครับ
ที่จริงมันยังไม่จบเพราะว่าที่พูดไปแล้วนั้นมันยังเรื่องไม่เกิดตอนนี้เรื่องเกิดแล้ว เรื่องเกิดลิขสิทธิ์ ตอนนี้ก็กำลังจะอาตมาคิดเองนะ ไข่ ให้ลาภหรือให้ทุกขลาภ ธรรมดาเนี่ย เขาบอกพระอรหันต์อยู่ที่ไหนยังลาภผลเย็นอกเย็นใจให้ชุ่มฉ่ำกับมหาชนในละแวกนั้น แต่นี่ทราบข่าวว่า น้องไข่ไม่รู้ บอกเจ้าวาดหรือเปล่า เพราะว่า คนในวัดดูแลวัดช่วยวัด10 กว่าคน16 คนนี่ไงเนี่ย ถูกพักงาน ถ้าถามว่า ถูกพักงานไม่ได้เงินได้ค่าแรงเนี่ย ได้ลาภหรือเสื่อมลาภ ได้ลาภหรือเสียลาภ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นทุกขลาภไปแล้วล่ะ
อืมอืม
ยิ่งคุณบิณฑ์ แกก็ ไม่รู้ว่าไปเที่ยวนี้จะชื่นมื่นหรือขมขื่นกลับมา ก็ต้องเรียกกันว่า ให้สุขหรือให้ทุกข์ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ไปอ่ะ คิดตรงมุมนี้บ้างไหม ถ้าไข่ให้ลาภแก่คนทั่วไปได้ ทำไมไข่ไม่ช่วย คนที่อยู่ใกล้ๆรอบๆในวัด ให้พ้นจากความเสื่อมลาภ ให้พลอยได้ลาภเหมือนกับที่ให้คนอื่นด้วยสิ นี่คนอยู่ในวัดอยู่ใกล้ตัวไม่ให้ไปให้คนอื่น แลจะ เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเจ้านายก็ไม่ดี
อืม
เป็นศาสดาก็ไม่ได้ เป็นครูบาอาจารย์ ก็ไม่สงสารลูกศิษย์ ต้องเรียกว่า ข่าวนี้ คนก็มาเถียงกันว่าจะออก ลิขสิทธิ์ ให้ลิขสิทธิ์ได้หรือไม่ได้ อาตมาว่า ตอนนี้มันมา เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า ถ้าถามว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดลิขสิทธิ์
อ่าครับ
มันต้องน่ามีเหตุมา เหตุก็คือจะสองอย่าง เขาเรียกอุปกิเลส16
อืม
หนึ่งมัจฉริยะ กับ อภิชาพิสมะโลภะ
อ่า
มัจฉริยะคือตนีลาภหวงลาภกันลาภไม่อยากให้ลาภของตัวเองเนี่ย กระจายไปที่อื่น อีกฝ่ายหนึ่ง ก็เพ่ง ว่าเขาลือกันว่าวัดในไข่เนี่ย คนไปแล้วได้เงินเข้าวัดเยอะ
อืม
ก็เกิดเพ่งอยากจะเอาลาภจากวัดนั้นมา ที่วัดเราบ้าง ก็เลยมีการ จำลอง หรือปั้นรูป หรือเช่ามาก็แล้วแต่ ซื้อมาก็แล้วแต่ เอามาตั้งไว้ที่วัดก็เลยเกิดขัดแย้งกันระหว่างผู้ตนีลาภหวงลาภกันลาภ ไม่อยากให้ใครแย่งซีนอ่ะ ตอนนี้มีการแย่งซีนให้ใคร มันดราม่าเป็นแฟรนไชส์ไปแล้ว
<laughs> ผมขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งที่หลวงพ่อพูดว่ากรณีของคุณบิณฑ์นะฮะคือคุณบิณฑ์เนี่ยเล่านิดหนึ่งคือคุณบิณฑ์เนี่ยเอาไอ้ไข่เนี่ยถือไว้ในมือเนี่ยฮะ แล้วก็ไปไลฟ์สดที่ วัดเจดีย์นะฮะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอา ไอ้ไข่ที่อยู่ในมือเนี่ยไปที่วัดดอนใหญ่คลอง8ลำลูกกาครับหลวงพ่อเพื่อให้คนได้สักการะไอ้ไข่ซึ่งถือว่ามาจากวัดเจดีย์เหมือนกันนี่คือปัญหาที่เป็นดราม่าเกิดขึ้นว่าเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ใช่ เป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า
แต่ <laughs> คำถามนี้ถามหลวงพ่อต่อฮะ
ถ้าหากว่า เอ็นฟังคุณณรงค์ทนายณรงค์นะ
ครับ
ก็บอกว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะถ้าไปทำเลียนแบบเอาของเขามาหาลาภหาผลเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็ทำให้ต้น เขาเรียกต้นฉบับ มันลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ย มันต้องที่ว่าที่ต้นฉบับของใคร คนนั้นก็ต้องรักษาไว้แต่ตอนนี้ มันเกิดแย้งขึ้น
ฮะ
ในนครเนี่ยไม่ใช่มีวัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์วัดเดียวนะ
อืม
ที่มีรูปไอ้ไข่ที่คนไปกันเยอะเนี่ย
อืม
มีอีกวัดหนึ่งชื่อวัดสามหรือวัดสี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าไอ้ไข่วัดใครก็วัดมันดิ
อ่าฮะ
เขาก็เถียงขึ้นมาอย่างเงี้ย ของใครก็ของมัน ก็คงจะต้องเถียงกันไปพักใหญ่ แต่ทั้งหมดต้นเหตุลึกๆตนีลาภ
อืม
กับเพ่งลาภ ของคนอื่นอยากจะเอามาเป็นของตนบ้าง ถ้าไม่มีสองตัวนี้ก็ ผลประโยชน์ไม่เกิด
อืม
แย่งไม่เกิดหวงไม่เกิด ไม่เกิดหวงไม่เกิดแย่งขัดแย้งไม่ค่อยมี
อืม
ตอนนี้พระรัตนตรัยเนี่ย เป็นของให้ฟรี ไม่สงวนลิขสิทธิ์
เป็นพระรัตนตรัยมีลิขสิทธิ์ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่มี และพุทธเจ้าท่านก็บอกว่ามรรคผลนิพพานก็ให้ฟรี
อ่าฮะ
ใครได้ลาภ คือลาภอันประเสริฐของมนุษย์เนี่ยเกิดมาไม่มีกิเลสเข้าครอบงำเนี่ยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ได้มรรคได้ผลเนี่ยยังเป็นโชคลาภที่ดีที่สุด
อืม
ที่มนุษย์ควรจะได้ ถ้าถามว่าเกิดมาทำไม ก็เกิดมาเพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้
อืม
ก็คือได้พ้นจากการถูกกิเลสบีบคั้น
อืม
อันนี้สุดยอดดี เอาละเป็นอันว่ายังไงไงก็ตาม ฉายแสงแล้วใช่ไหม ว่า จะไปได้ไม่นาน
อืม
ถ้าขืนขัดแย้งมากๆจะไปได้ไม่นานเอาละอาตมาคงสอนให้ใคร คงสอนประชาชนไม่ค่อยได้แล้วล่ะเพราะคนเชื่อไปเยอะแล้ว
อืม
เอาอย่างนี้ อาตมาขอสอนไข่หน่อย ไข่เอ้ย
หลวงพ่อขอเปลี่ยนเป็นสอนไอ้ไข่แทนเหรอฮะ ครับ
ขอสอนให้ไข่หน่อยไข่ อย่าให้เขาบนด้วยประทัด ไข่จะบาปด้วย เพราะมลภาวะเสียหาย
อืม
ไข่ควรจะบอก ลูกศิษย์สาวกว่าต้มไข่เยอะๆเอามาแก้บน เด็กมันจะได้กินอิ่ม และ ขอบอกไข่ ถ้าไข่ต้องเป็นทาสคนขี้ขอ ไข่รีบไปผุดไปเกิดจะไม่สบายกว่าหรือ เพราะคนขี้ขอเนี่ย เราเห็นนะลูกหลานขอย่ายายพ่อแม่ ขอบ่อยๆเขาก็ยังเบื่อยังรำคาญเลย นี่ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ลูกใจหลานไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่มาขอไข่ทุกวี่ทุกวันทุกวัน ไข่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ถ้าเป็นเรานะใครนะ เราว่ารีบไปผุดไปเกิดสบายกว่าเยอะ อย่ามาเป็นทาสคนขี้ขอเลย
<chuckles>
และไข่จะบาปนะถ้าขืนอยู่ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม ไข่จะลดคนพึ่งตนเอง ให้หันไปพึ่งบนบานศาลกล่าว ขอโชคขอลาภ ไข่จะเพาะเชื้อคนขี้ขอ ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย มากๆเดี๋ยวก็จะขอไข่เสร็จขอรัฐบาลขอนู่นขอนี่ ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอน นั้นไข่อย่าทำอะไรสวนทาง กับคำสอนเพราะไข่เป็นเด็กวัด ไข่ต้อง ทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าไข่ไปขืนทำสวนทางนะ พระพยอมเอาละ อาจจะเป็นรุ่นน้องไข่ก็ได้ แต่ขอเตือนพี่ไข่ก็ได้ ไม่เรียกไอ้ไข่เรียกพี่ไข่
ฮะ
พี่ไข่ก็เกิดก่อนเราตายก่อนเราแล้ว พี่ไข่ คงได้หลักธรรมคำสอนจากหลวงปู่ทวดอะไรไปบ้าง นะ
อ่าฮะ
ไข่ก็รีบ บอกชาวบ้าน อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เหมือนบางวัด เริ่มดีแหละ เขียนว่าอย่าเล่นนะ อย่าเสี่ยงลาภลมๆแรงๆนะ
อืม
ใคร เคยเห็นลิโพกระทิงแดงอะไรเขาไหม เขาเขียนว่า อย่าดื่มเกิน2 ขวด
<laughs>
ใครก็บอกหน่อยสิ อย่าขอเกิน2 เที่ยว
เอาเป็นว่าห้ามแทะ
3 เที่ยว
ห้ามขอเกิน2งวด
ห้ามเกินขอเกิน2 งวด
<chuckles>
ใคร ช่วยบอกประชาชนคนไทยจะได้ตาสว่าง
อ่าฮะ
จะได้ไม่มืดมนต่อไป
อืม
เราน่ะสอนประชาชนมาเยอะแต่เขาไม่ค่อยเชื่อเรา ถ้าเขาเชื่อใครใครช่วยสอนต่อได้ไหมใครจะได้บุญ ใครจะได้ช่วยศาสนา
อืม
มากกว่าที่ไปให้โชคให้ลาภให้หวยให้เบอร์อีก
อืม
ขอบิณฑบาตนะใครนะ ใครช่วยหน่อยนะ
หลวงพ่อฮะที่เคยคุยเล่นในเทปที่แล้วว่าอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไอ้ไข่แฟรนไชส์ได้ไหม เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นี่อาจจะมีข้อขัดแย้งทางกฎหมายนะฮะ
แน่นอน แน่นอนก็ทนายณรงค์ว่าแล้ว
<laughs> <laughs>
ว่าเป็นข้อขัดแย้งได้
เออเหรอฮะ
แล้วก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ด้วย
เออเหรอฮะอืม
ถ้าไปเลียนแบบโดย เอาประโยชน์เข้าตัว
แล้วตกลงลิขสิทธิ์
ถ้าแย่งซีนนะ
ผมยังติดใจเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้วตกลงลิขสิทธิ์เนี่ยฮะหลวงพ่อเป็นของคนที่แกะสลักรูปปั้นไอ้ไข่ที่เป็นแกะสลักไม้เนี่ยหรือว่าเป็นของวัดกันแน่หลวงพ่อ
ก็ไม่รู้เพราะว่า คนที่แกะก็ตายไปแล้ว
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านมั้ง
ครับ
แล้วก็ ยกให้วัดอ่ะ
<chuckles>
เมื่อแกะแล้วยกให้ใครมันก็น่าจะเป็นสมบัติของวัดนั้น
<chuckles>
ถ้าวัดอื่นก็ไม่ควรไปแย่งซีนเขา
หลวงพ่อกำลังจะ
ไม่รู้นะ อาตมาจะไม่มีคู่กรณีเรื่องนี้เลยเพราะไม่คิดแย่งซีนเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์จากวัดไหนเลย ใครจะเช่าดัง400,000 500,000 อารมณ์อาตมาจะไม่คิดที่จะไปแย่งซีนเขาเลย
ถามหลวงพ่อนิดหนึ่งครับแล้วถ้าหลวงพ่อ พูดอย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อไม่หวาดเสียวแล้วคราวที่แล้วจตุคามรามเทพนะฮะก็อยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะฮะวัดในภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัดเนี่ยทัวร์ลงวัดเลยนะฮะแต่ทัวร์ในที่นี้หมายถึงทัวร์ที่แบบลูกระเบิดบ้างก้อนหินบ้าง
ใช่
แล้วคราวนี้ขอโทษหลวงพ่อที่พูดไปเนี่ย มีมาบ้างหรือยังฮะมีทัวร์มาลงวัดบ้างหรือยัง
เริ่มมีนิดหน่อยแต่ว่ากระแสดีตรงที่ว่ามีพระผู้ใหญ่เห็นด้วย
อ่า
อย่างหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีแล้วพระมหาไพวันใครแต่กระแสนะ
อืมอืม
ไปบิณฑบาตได้รับกระแสว่า นี่สิพระต้องอย่างนี้สิพระอะไร
อ่า
มีพูดอย่างนี้
ครับ
เรารู้สึกว่าเราก็มีกำลังใจอ่ะ เพราะเราไม่ได้มีเจตนาร้าย แล้วก็ไม่ได้ไปขัดคอขัดฝังใคร
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้น ลองมาทำอย่างนี้สักหน่อยได้ไหมเช่นบนนะแก้บนนะ
อืม
จุดประทัดเนี่ยเสียหายแน่นอนเผาเงินเปล่าๆเผาบรรยากาศเผาสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
แต่ถ้าเอาไข่ต้มนะ
อ่า
คนก็ได้กินอิ่ม
อืม
ชุดเลือดเสือนาลี เครื่องกีฬา
อืม
เด็กก็เนี่ยอย่างน้อยนะไข่ตอนนี้คนชราทำท่าจะไม่ค่อยได้เงิน ไข่ก็ช่วยเขาหน่อยดิ
อ่า
ไข่ช่วยคนชรานะได้บุญมากนะ
อืม
ดีกว่าช่วยคนหนุ่มๆสาวๆ ที่ขี้ขอ ไป
เอาเป็นว่าหลวงพ่อไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ขอให้อย่าเกินครั้งละ2
ไม่ได้ห้าม
งวด
ใช่ เพราะว่าเครื่องดื่มก็ยังมีห้าม
ฮะ
นั่นขอเกินนี่ ไม่ดีแน่เดี๋ยวจะติดนิสัยขี้ขอไป
นี่ถามหลวงพ่อตรงๆฮะทำไมหลวงพ่อถึงยกตัวอย่างว่าขอไอ้ไข่แทนที่จะขอคนทั่วไปฮะหลวงพ่อที่ถามจริงๆเลยฮะหลวงพ่อบอกว่า ขอไม่ไหวแล้วฮะ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็น ใครต่อใครโดนขอทุกวันน่ะจะเหนื่อยตายไหมได้กินได้นอนไหม
อ่า
ไม่ได้พักได้ผ่อน
อืม
เพราะมันมาขอกันทั้งวี่ทั้งวัน
<laughs>
แล้วขอที่นี่ไม่พอนี่ไอ้ร่างทรงอะไรที่
ฮะ
พวกที่เป็นอะไรจำลองไปอ่ะ
ฮะ
ก็โดนไปขออีก แล้วใครจะเอาเวลาที่ไหนพัก แต่มันเสียหายตรงที่ว่าใครให้นิสัยไม่ดีแก่เขาไปด้วย
หลวงพ่อติงเรื่องนี้
คือนิสัยขี้ขอ
ครับ
จะไม่นิสัยพึ่งตนเองแล้วจะอยู่กันลำบาก
ครับ
จะทำให้วัฒนธรรมคำสอน ในพระรัตนตรัย พระธรรมคำสอนมีอยู่ประโยคว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน
อย่างนั้นการที่จะมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีก็ตามนะฮะอย่างน้อยก็ทำให้วัดอื่นๆอาจจะต้องหยุดเรื่องไอ้ไข่ไปก่อนนะหลวงพ่อเป็นข้อดีก็ได้นะ
แน่นอนแน่นอน ใช่ก็เป็นผล
ถ้ามองว่าเป็นข้อดีว่ามีลิขสิทธิ์
ก็ดีดี
ก็ถือว่า
ก็เจ้าอาวาสก็ สามารถสต็อปลงได้บ้าง
อ่า
แต่เจ้าอาวาสก็คงโดนว่าเหมือนกันแหละ
<laughs> เพราะขนาดว่าคุณบิณฑ์นี่ถือว่ามีบารมีพอสมควรนะ
โอ้ แค่สร้างบารมีมาเยอะนะไม่น่าจะมาสะดุดเรื่องนี้เลย
ฮะ ฮะ
ถือว่าสะดุดนะเนี่ย สะดุดแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์
ใช่
ในทำนองไม่ดีก็มี
ฮะถือว่าเป็นดราม่านะเนี่ย
ใช่
สำหรับเทปนี้ก็ฝากไปถึงนอกจากสาธุชนแล้วก็หลวงพ่อฝากตรงไปถึงไอ้ไข่นะครับ ยังไงก็ตามแต่สุดท้ายนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ ห้ามเกินครั้งละ2งวดนะครับ กราบขอบคุณครับแล้วพบกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่คือชุดสังฆทาน วันนี้มีมาทั้งหมด11ชุดนะครับ เรานำมาถวายสังฆทานแทนท่าน ที่ฝากเรามาทำสังฆทานนะครับ รายละเอียดของคำอธิษฐานต่างๆ เราพิมพ์ติดไว้ด้านหลังนี้ทั้งหมดนะฮะ รายได้จากการขายสังฆทานนี้เป็นการสนับสนุนการทำรายการของเรา และก็ ถวายสังฆทานให้กับวัด นอกจากนั้นเรายัง ตัดเงินส่วนหนึ่งจำนวน 99 บาทในสังฆทานแต่ละชุดเพื่อ บริจาคให้กับวัดสวนแก้ว เพื่อทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับ ใครที่สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด LokWanNee
ยะถาวริวหาปุราปาริ ปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะโตทินัง เปตานังปกปติปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง มันมีทานอยู่สองอย่างเขาเรียกปุกลิกทานหรือเจาะจงเฉพาะองค์นั้นองค์นี้ นี่เรียกว่าทานที่เจาะจงเป็นปุคลิกทานเฉพาะบุคคลหรือองค์ที่เราศรัทธาส่วนสังฆทานเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ในหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าวัดเนี่ยบางทีก็มีอะไร น้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยพระจะมีเวลาไปจิ้มทอดอะไรนักหนาบางเรื่องเกิน เช่นผ้าสบงจีวรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่วัดนี่เยอะมากเหลือเฟือ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้และบางคนก็ขอไป ซื้อมาบางบางเดินผ่านแดดก็หวิวแล้ว ทำแบบออนไลน์อะไรกันเนี่ยเยอะแยะ เดี๋ยวนี้เยอะ เอาละมันทันสมัยทันสถานการณ์เรามาทำสังฆทานแบบชนิดที่ พระต้องการศาสนาต้องมีไม่งั้นมันจะเป็นส่วนเกินมากเกินไปแล้วไร้ประโยชน์คือปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ และความจำเป็นมันก็จากเดิมคิดเป็นเทียนเข้าพรรษาต่อมาเป็นหลอดนีออนต่อมาก็คงจะประยุกต์ไปตามยุคสถานการณ์ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อคิดอะไร ที่จะได้ประโยชน์ ถ้าทำว่านี่เรื่องคำคมอะไรสักนิดหนึ่งสว่างไสวใจร่มเย็นอโลโควิดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอโลคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคแต่นี้ต้องอโลโควิดบ้างแล้วล่ะอามาว่าจะยิ่งดีใหญ่ แล้วถ้าทำสังฆทาน กับรายการนี้ส่วนหนึ่งมีรายได้จะได้มาจัดมาทำเพราะว่าต้องไงก็ต้องใช้ทุนในการที่จะออกสื่ออะไรต่างๆ แต่ถ้ามีรายได้ก็มาอุปถัมภ์บ้าง เขาเรียกสปอนเซอร์ใช่ไหม ให้รายการตัวเองอยู่ได้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ออกมาแวบเดี๋ยวจอมืดแล้ว ก็เสียโอกาส ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ให้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ ได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ